มานักศึกษา เรามาพบกันเนาะ ในวิชาการบัญชีสินค้าและระบบบัญชีเดี่ยว ดังนั้นครูจะ แนะนำขั้นตอนการเรียนก่อน เนาะขั้นตอนการเรียน ขั้นตอนการเรียนอันนี้นักศึกษาเรามาดูกันเนาะขั้นตอนการเรียน จะมีอะไรบ้าง 1นักศึกษาต้องทำแบบทดสอบก่อนเรียนประจำหน่วยก่อนเนาะแล้วก็ศึกษาจากเอกสารวิดีโอที่ครูแนบให้3คือทำใบงานและแบบฝึกหัดที่ครูจะทำส่งให้เนาะเสร็จแล้วก็ทำอะไรลูกทำแบบทดสอบหลังเรียน เรามาดูกัน ดังนั้นการคะแนนในการเก็บดังนั้นวิชานี้เราเรียน12ครั้งก็จริงแต่เราตัดเกรดเลยดังนั้นครูเน้นย้ำในการเข้าเรียนและการส่งรายเช็คชื่อดังนั้นในท้ายคลิปของแต่ละคลิปครูจะมีคำถาม ให้นักศึกษาเข้ามาตอบกันทุกคนเนาะเข้ามาตอบและส่งตามเวลาที่ครูกำหนดให้ถ้านักศึกษาคนไหน ไม่ส่งตามกำหนด จะไม่มีการเปิดระบบให้ลงนะ ก็จะหักไปครั้งละ 0.1 คะแนนเนาะตามใบงานเหมือนใครที่เรียนซัมเมอร์กับครูที่รอบพิเศษเนาะที่รอบ3ที่ผ่านมาเขาจะรู้ว่าครูสอนแบบไหนอะไรยังไงเนาะดังนั้นเกณฑ์การ ใบงานฝึกหัดครูให้30คะแนนเนาะ คะแนนเก็บทั้งหมดคือ30คะแนนส่วนคะแนน อีก55คะแนนส่วนใหญ่จะเป็นคะแนนสอบ เนาะ อีก50คะแนนส่วนใหญ่จะเป็นคะแนนสอบทั้งหมด เนาะสอบย่อย15คะแนนกลางภาค15คะแนนและปลายภาคอีก20คะแนนดังนั้นทดสอบย่อยกับกลางภาคครูจะเอามาสอบรวมกันคือเป็นกลางภาคเลยคือ30คะแนนเนาะในจำนวน60ข้อดังนั้นครูดูอีกทีหนึ่งเนาะเอามาทีนี้เรามาเข้าเรื่องในบทเรียนกันเลย เราจะเรียนกันเรื่อง ในบัญชีสินค้าเนาะและระบบบัญชีเดี่ยวเมื่อนักศึกษาเคยเรียนมาแล้วถูกไหม เคยเรียนมาแล้วถูกไหมคะดังนั้นในการเรียนสินค้านี้คือเหมือนกับการบัญชีสินค้าโดยทั่วไปเลยนะดังนั้นเรามาดูกัน ในความหมายของสินค้าในความหมายของสินค้านั้นสินค้าหมายถึงอะไรสินค้าหมายถึงสิ่งของหรือสินทรัพย์ที่มีไว้จำหน่ายเพื่อแสวงหาผลกำไร ต่อมาสินค้าคงเหลือสินค้าคงเหลือหมายถึงอะไรคือสินค้าสำเร็จรูปเพื่อเอาไว้จำหน่าย โอเคนะ ต่อมา ประเภท ตรงไหนได้ ภาษาจะเห็นเนี่ย ประเภทของสินค้าคงเหลือเราสามารถแยกออกได้2ประเภทคือ ธุรกิจซื้อมาขายไปและธุรกิจกับ อุตสาหกรรมดังนั้นซื้อมาขายไปคือสิ่งของที่เรามีไว้เพื่อขายหรือสินค้าสำเร็จรูปที่มีไว้เพื่อขายเพื่อหาผลกำไรโอเคเนาะต่อมากิจการอุตสาหกรรมจะประกอบด้วย1สินค้าสำเร็จรูป2สินค้าระหว่างผลิตหรืองานระหว่างทำ3 วัตถุดิบ4วัสดุโรงงาน เนาะต่อมา สินค้าคงเหลือของกิจการนะกิจการค้าพิจารณารายการดังจากอะไรได้บ้าง1วินาจาก1คืออะไรสินค้าระหว่างทางสินค้าระหว่างทางคืออะไรลูกสินค้าที่เราสั่งซื้อหรือเราขายมันอยู่ในช่วงระหว่างขนส่งสินค้าไปยังผู้ซื้อและผู้ขายถูกไหมนี่คือเรียกว่าสินค้าระหว่างทางสินค้าฝากขายคืออะไรสินค้าฝากขายคือมีสินค้าสินค้าหนึ่งเรามีสินค้าสินค้าหนึ่งเราไปฝากพวกเซเว่นโลตัสหรือ ห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าต่างๆฝากขายถูกไหมคือเป็นสินค้าเป็นของเราถูกไหม ดังนั้น <coughs> ฝากขายในนั้นต่อมาสินค้าที่แยกไว้ต่างหากคืออะไรสินค้าที่อะไรคือระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายได้ตกลงซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วแต่อยู่ที่ว่ากำลังจะจัดส่งถูกไหมจะจัดส่งดังนั้นสินค้าตัวนี้ผู้ซื้อก็ต้องผู้ซื้อจะต้องนับรวมสินค้าตัวนี้เอาไว้เป็นสินค้าคงเหลือด้วยโอเคเนาะต่อมาสินค้าซื้อขายตามผ่อนชำระอย่างเช่นอะไรพวกโทรศัพท์มือถือตู้เย็นอะไรพวกนี้เนาะ ตัวเนี้ยเมื่อกรรมสิทธิ์จะเป็นของเราก็ต่อเมื่อเราชำระเงินครบแล้วสินค้าตัวนั้นจะเป็นของเรา ต่อมา ระบบควบคุมสินค้าคงเหลือคืออะไรเขาหมายความว่าให้เราตรวจนับหรือการเบิกจ่ายอะไรพวกนี้เราต้องมีทะเบียนหรือบัตร หรือแล้วแต่เบิกจ่ายสินค้านั้นออกไปและเราจะต้องตรวจสอบอย่างน้อยปีละ1ครั้งถูกไหมในการควบคุมของสินค้าที่เกิดขึ้นว่ายอดที่ซื้อมาและยอดที่เบิกไปมันตรงกันไหมและเหลือในคลังเท่าไหร่เหลือในสต็อกเท่าไหร่ ต่อมาจุดประสงค์เพื่อควบคุมสินค้าเพื่ออะไรเพื่อให้รู้สินค้าว่าตัวนั้นมีสินค้าน้อย หรือได้กำไรสูงขึ้นไหมหรือเปรียบเทียบว่าเราสามารถจะสั่งซื้อหรืออะไรประมาณสินค้าระยะเวลาเท่าไหร่ได้ ต่อมาการจัดทำบัญชีควบคุมสินค้าเราทำอย่างน้อยกี่เล่มลูก3เล่มคืออะไรทะเบียนรับสินค้าทะเบียนจ่ายสินค้าและทะเบียนแยกประเภทสินค้าการแสดงรายการสินค้าคงเหลือใน งบแสดงฐานะทางการเงินก็แสดงอะไรลูกมีงบกำไรขาดทุนอะไรแต่เนาะแล้วก็จะเป็น เอกสารที่เกี่ยวข้อง สินค้า1ใบขอซื้อ2ใบสั่งซื้อ3ใบรับของ4ใบส่งของใบกำกับภาษี <coughs> ขอโทษทีลูก5ใบส่งคืนสินค้าหรือใบขอลดหนี้6คือใบรับคืนสินค้าหรือใบหักหนี้ใบลดหนี้7คือใบเพิ่มหนี้ต่อมานี่คือตัวอย่างรายการของใบ ขอซื้อและ ใบสั่งซื้อ ต่อมานี่คือใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษีต่อมานี่คือใบเพิ่มหนี้และใบลดหนี้ ความสำคัญทางการบัญชีเราจะให้ความสำคัญในเมื่อการตีราคาไม่ว่าเราจะตีราคาของต้นปีหรือปลายปี มันจะส่งผลให้ต้นทุนขายและกำไรสุทธิของแต่ละงวดนั้นจะเป็นอย่างไร อย่างเช่นเรามาดูถ้าเราตีราคาสินค้า ปลายปีหรือปลายงวดสูงไปเราจะทำให้ต้นทุนขายมันจะต่ำและกำไรสุทธิมันจะสูงแต่ในทางกลับกัน <coughs> สำหรับปลายงวดที่ต่ำไป เมื่อกี้ปลายงวดที่สูงนะต้นทุนขาย ที่ต่ำคือต้นทุนขายจะสูงแต่กำไรสุทธิมันทำไมลูกมันจะต่ำ แต่ถ้าเมื่อต้นงวดสูงต้นทุนขายก็ต่ำแต่ต้นงวดต่ำต้นทุนขายก็สูงกำไรสุทธิก็จะสูงและกำไรสุทธิก็จะต่ำ มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างเขาบอกว่าร้านกอย่ามีสินค้าคงเหลือต้นปีมีสินค้าคงเหลือต้นปี 12,000 บาทซื้อระหว่างปี 118,500 บาทค่าขนส่งเข้า 3,500 ส่งคืนสินค้า 4,200 ส่วนลดรับ 2,800 ขายสินค้า 178,600 บาทรับคืนสินค้า 3,300 บาทส่วนลดจ่าย 4,300 ค่าใช้จ่าย 32,000 เนาะสินค้าปลายปีคงเหลือปลายปีคือ 80,000 ดังนั้นการตรวจนับสินค้าทำไมสูงไปกี่บาทลูก สูงไป 2,000 บาททำให้ตรวจนับสินค้าปลายปีจะได้คือเท่าไหร่ลูก 20,000 บาทดังนั้นเรามาดูผลกระทบกัน เราก็ตั้งเลยเห็นไหม อ่ะเรามาดู กันอันนี้คืองบกำไรที่กำไรขาดทุนเนาะ <coughs> มันทุนหนูดูกันขายสินค้าทั้งสิ้นขายสินค้าทั้งสิ้นคำนวณที่ถูกต้องคืออะไรลูกนี้สูงไปอันนี้ช่องที่ถูกต้องเห็นไหมช่องแรกคือช่องที่ถูกต้องช่องที่สองคือช่องที่สูงไปดังนั้นเราเอาจากโจทย์มาใส่ให้หมดเลยดังนั้นที่ถูกต้องคืออะไรลูก ปลายงวดเรานับได้ 18,000แต่ที่เราตีไปคืออะไรลูก 20,000 ดังนั้นเราจะเกินมาเท่าไหร่อยู่ 2,000 ทำให้กำไรสุทธิมันทำไมมันสูงแต่ต้นทุนขายมัน อะไร มันต่ำถูกไหม ต่อมาตัวดังนั้นจึงทำให้เสร็จแล้วเราก็มาสรุปผลกระทบกันว่าสรุปว่าการตีราคาปลายปีสูงไป 2,000 บาททั้งหมดคือต้นทุนขายจะต่ำกว่าความจริงเท่าไหร่ 2,000 และ กำไรสุทธิสูงกว่าความจริงเท่าไหร่ 2,000 เห็นไหม อันนี้ เรามาดู ปลายปีเนาะอันนี้เราก็มาดูต้นปีกันบ้าง ต้นปีเหมือนกันเลยเราทำเหมือนกันเห็นไหม เหมือนกัน ดูต้นปีเราสูงเท่าไหร่ ที่ถูกต้องเรา ตีไว้ต่ำไปเท่าไหร่ ตีไว้ต่ำไป 2,000 ถูกไหมเราตีสูงไป 2,000 แต่นับจริงแล้วเราทำไม ได้แค่ 90,000 เอง 2,000 ดังนั้นเราก็ทำไมลูก เราก็สามารถว่าต้นทุนขายสูงกว่าความเป็นจริงทำไม 2,000 แต่กำไรตามความจริงเท่าไหร่ 2,000 เท่ากันใน2ตัวอย่างนี้จะมีแบบฝึกหัดทั้งหมดนะ ให้หนูทำแบบฝึกหัดทั้งหมดนะคะเด็กๆเนาะดังนั้นคลิปนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้เนาะ ต่อมาคำถามในท้ายคลิป ที่ครูพูดมาตั้งแต่ตอนนี้ จงตอบคำถามครูว่าในการคำนวณ ต้นปี คำนวณต้นปีสูงไปกับปลายปีสูงไปทำให้ต้นทุนขายกับกำไรสุทธิมันส่งผลอย่างไร เอาไปตอบนะ